หนึ่งมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นชุดตัวเจาะสองตัวสามตัวบนล่างแนวทางแอดหนุ่มสุพรรณสวัสดีนะคะสวัสดีสมาชิกช่องทุกคน คลิปนี้ก็แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเราไปดูแนวทางกันนะคะใบนี้ก็เป็นงวดที่ผ่านมานะคะก็หลุดนะคะทุกคนแอดหนุ่มสุพรรณนะคะงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะงวดนี้ก็ปล่อยมาแล้วนะคะใครที่ตามอยู่ก็แคปหน้าจอไปไว้นะคะหนึ่งมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้เลขเด่นที่สี่และห้าชุดตัวเจาะสองตัวบนล่าง สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ชุดสามตัวตรง เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่หนึ่ง ก็อย่าลืมตัด สี่เก้าเก้าสี่ นะคะทุกคน เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ถ้าใครงบน้อยก็เล่นเม็ดเดียว เก้าสี่หนึ่ง นะคะ ก็ตัดเล่นเอานะคะก็ขอให้ทุกคนเฮงปังถูกรางวัลในงวดนี้นะคะขอบคุณแนวทางแอดหนุ่มสุพรรณสวัสดีค่ะ